สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปให้พี่เกมก็ได้นี่
ลงทานด้วยทำอะไรวันนี้ทำอะไร ขายหมดไหมคะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วอนุโมทนาคนเยอะไปที่กับ
สวัสดีทุกคนนะคะเบลล่าราณีค่ะ ครั้งนี้ได้รับโอกาสนะคะ มาเป็นประธานกฐินค่ะที่วัดกลางบางปลาม้า
พี่กิ๊กพี่เบลค่ะอยากพูดถึงงานบุญในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณน้องเบลมากๆค่ะที่เป็นสะพานบุญให้กับพวกเรานะคะ
โอ้โห
เพราะว่าน้องเบลได้รับเป็นประธานกฐิน <laughs> ค่ะ
ได้รับโอกาสค่ะสำหรับปีนี้ที่วัดกลางค่ะ บางปลาม้าสุพรรณก็ได้เป็นเจ้าภาพกฐินค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่กิ๊กเป็นเจ้าภาพร่วมกับพี่เชอรี่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือพวกเราพระอาจารย์อยากให้เราได้มาเรียนรู้วิธีการกระทำกฐินที่ถูกต้อง เพราะคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ากฐินเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินทองเนาะปัจจัยจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องของผ้าที่เราต้องการทำถวายกับพระสงฆ์เพราะว่าท่านอยู่จำพรรษามาไม่ได้มีเปลี่ยนผ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ท่านก็ฝึกพวกเราด้วยเนาะเบล
ค่ะค่ะ ใช่ว่าเป็นการถวายผ้านะอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นความรู้อะเนาะใช่ค่ะก็ได้ความรู้ในครั้งนี้แล้วก็ได้ลงมือ
ใช่ มาประชุมด้วยนะ
จัดงานด้วยประชุมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดการเรื่องโรงทานเรื่องแขกที่มาต่างๆหลายอย่างเลยค่ะสำหรับครั้งนี้
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าใช่ต้องบอกว่าน้องเบลแบบสุดยอดมากแบบชื่นชมอันนี้ขออนุญาตพูดแบบไม่ได้อวยกันเองนะเพราะว่าน้องเบลแบบทำงานเยอะมากแล้วก็ยังมีเวลาแบบมา
ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญผู้ใหญ่หลายๆท่านแล้วน้องเบลแบบว่าเป็นคนที่ทำงานแบบ เป๊ะมากจริงๆค่ะแล้วก็เป็นคนตั้งใจพี่ก็ชื่นชมเลยไม่แปลกใจว่าทำไมละครน้องหรือว่าหนังของน้องจึงแบบดังประสบความสำเร็จนะคะต้องบอกว่าอนุโมทนาทุกบุญมากๆสาธุสาธุจริงๆค่ะ
อนุโมทนาสาธุเช่นกันค่ะ
ที่วัดกลางแห่งนี้ค่ะที่สุพรรณบุรี
คือ ได้รับโอกาสค่ะจากพระอาจารย์ค่ะ
ก็คือพี่เบลก็คือจัดการจัดแจงทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
ค่ะ
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งละกันค่ะเพราะว่าจะบอกว่ามันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าขาดทีมงานนะคะซึ่งก็มีทีมของทาง
<chuckles> ค่ะ
ที่วัดกลางอยู่แล้วด้วยค่ะที่ช่วยเบลเยอะมากๆแบบหลายๆส่วนเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เห็นทั้งชาวบ้านแล้วก็แฟนคลับมาร่วมบุญกันเป็นยังไงบ้างคะเยอะมาก
ชื่นใจเนาะคือเราอยากดึงคนเข้ามาในวัดเนี่ยแหละอยากให้แบบทุกคนได้รู้ซึ้งถึงพระธรรมคำสอนด้วยค่ะแล้วก็รู้ประเพณีด้วยค่ะสำหรับงานกฐินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
เบลล่าแล้ว
เออ ค่ะเดี๋ยวจะมอบให้พวกพี่นั่นแหละ ค่ะ แต่ค่ะเดี๋ยวน้องเบลมอบให้
อันนี้ขออนุญาตมอบให้พี่ๆทางอีจัน
ไม่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะ
ค่ะ
ให้สองคน
ขอบคุณมากเลยนะพี่กิ๊ก
พี่
ที่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะได้เดี๋ยวเชิญน้องไป
นายเอ็นเขาฝากไมค์มาใช่ไหม นายเอ็นฝากไมค์มาเหรอ
งั้นเซตเลยไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยแค่นี้
ใครลงทานไหนอยากให้อะไรเตรียมไว้เลย
งั้นตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ พี่จะไปแล้วนะ พี่ก็ไปรถพี่ไง ถ่ายแล้ว มีเพื่อนๆที่อยู่ เขาก็ไปดอกเขา ให้ก็อยู่กันเองนะได้คนเยอะแยะ
เจ๊กิ๊กล่ะสัมภาษณ์ได้ไหมเจ๊สัมภาษณ์ได้ปะ เจ๊ด้วยไหม
ไม่เบลคนเดียว
เออตัวเองขับจะตั้งกลุ่มรอ30 กว่าคนแฟนคลับเซตนั้นแล้วพอเลยที่เป็น staff
หมายความว่า
ก็คือเดินไปถ่ายรูปกับเขา ใส่เสื้อเขาใส่เสื้อใส่อย่างเดียว เบล lead พี่เขาไป
นะครับคือเรื่อง
โอเคนะ
ร่วมแรงกฐินที่วัดกลาง
ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เบลได้เป็นประธานที่ได้ลงมาทำอะไรหลายๆ
อันนี้กล้อง
อีจันค่ะ อีจัน อีจันมาเลย
ไม่รู้ว่าจะไม่ได้ย่ออะไร เขาบอกว่ารองเท้าเขาขนมาแล้วอยู่ด้านหลัง
ไม่มีเลย
อะไร
ไม่เคย พี่ธง วันนี้
ไอ้นุ่นอยู่ไหนอ่ะ
พี่ธงวันนี้มาร่วมบุญเป็นไงบ้างคะ
สนุกสนาน
อากาศดีมาก
อากาศแบบเย็นมากคุณพระช่วยนึกว่าหิมะตก
อ๋อ
น้องไม่ได้มานะเมื่อกี้